สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมนายชัดเจนนะครับวันนี้ผมจะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับในเรื่องของการปลูกข้าวเหนียวนะครับสายพันธุ์น่าน59เบอร์18นะครับว่า เราจะมีเทคนิคการ นับระยะเวลาการให้ปุ๋ย รับรวงข้าว ข้าวเหนียวพันธุ์น่าน59เบอร์18เนี่ยอย่างไร นะครับให้ปุ๋ยนะครับ ที่ช่วยในการรับรวงเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ข้าวนำไปใช้ประโยชน์ได้ ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับครับผมสำหรับอย่างแรกนะครับที่ท่านจะต้องรู้นะครับก็คือข้าวที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับคือ ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับเป็นข้าวเหนียวที่นะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดเนาะสำหรับข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวต้นเตี้ยนี้มันก็มีหลายแบบหลายเบอร์เนาะนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็พัฒนากันมาหลายปีแล้วล่ะ นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือ เตี้ยน่าน59นะครับเบอร์18นะครับแล้วก็เป็นเตี้ยที่คัดพิเศษมานะครับเป็นแบบรวงยาว ผมก็ปลูกไว้ทั้งหมด2ไร่นะครับได้เมล็ดพันธุ์มาจากทีมป่าคายนะครับอุตรดิตถ์นะครับ ของตราเขี้ยวงูทองของพี่เก่งนะครับก็ได้แบ่งเม็ดพันธุ์มาขยายที่กาฬสินธุ์นะครับแปลงที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้คืออยู่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นน่าน59เบอร์18นะครับเม็ดรวงเบอร์รวงยาว ตัวนี้จะเป็นข้าวไวแสงนะครับปลูกได้ปีละครั้งเนาะเป็นข้าวนาปีพูดง่ายๆนะครับ ก็จะมีเวลาในการเก็บเกี่ยวที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับคือเขาจะเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับ ถ้าจะปลูกก็ปลูกเดือนเมษาพฤษภาหรือใครจะหว่านตั้งแต่มีนาก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่จะเกี่ยวประมาณเดือนพฤศจิกาของทุกปีนะครับส่วนแปลงที่อยู่ข้างหลังผมนี้ผมดำเดือนมิถุนายนนะครับแปลงตัวนี้นะครับส่วนเพื่อนๆเขาดำเดือนกรกฎานะครับ นาข้าวของผมทุกแปลงดำด้วยรถดำนานะครับเป็นข้าวนาดำนะครับก็เดินคัดรวงเก็บพันธุ์ปน อย่างดีนะครับก็ทำเต็มที่นะครับเพื่อคุณภาพนะครับ แต่ว่าก็ปีนี้ก็เนี่ยครับทำน่าน59อย่างเดียวนะครับไม่ได้นำทำข้าวตัวอื่นเลยนะครับไม่ได้ทำ CP ตอง8หอมนาคา นะครับไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยทำน่าน59อย่างเดียวสำหรับปีนี้มันจะได้ไม่งงไม่ผสมปนเปกันเนาะนะครับ อย่างแรกเราต้องรู้จักพันธุ์ข้าวก่อนเนาะน่าน59เบอร์18ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยที่มีลักษณะเด่นคือ ไม่ล้มต้นแข็งให้ผลผลิตสูงนะครับอัตราการแตกกอเนี่ยครับ นะครับ อัตราการแตกกอดีมาก นะครับผลผลิตเขาเยอะก็เพราะว่าเขาแตกกอดีแล้วก็ รวงเขาจะแน่นรวงเขาจะเม็ดค่อนข้างถี่เลยล่ะนะครับก็ในเรื่องของผลผลิตนี่ ถือว่าโอเคครับใช้ได้เลยนะครับถ้าเป็นข้าวสดถ้าบำรุงดีๆก็ไล่ได้ไล่ตันอัพแน่นอนนะครับ ถ้าข้าวสดนะครับเกี่ยวเสร็จได้ตันขึ้นแน่นอนถ้าดูแลดีเนาะ ส่วน ประเด็นต่อมานะครับประเด็นต่อมานอกจากพันธุ์ข้าวแล้วนะครับตัวนี้คือน่าน59เนาะ เราจะต้องรู้วันเก็บเกี่ยวก่อนนะครับเรารู้วันเก็บเกี่ยวก่อน ข้าวตัวนี้เป็นข้าวไวแสงที่จะต้องอาศัยช่วงแสงในการที่จะแทงช่อดอกออกมานะครับ ซึ่งเขาจะแทงช่อดอกในช่วงประมาณนะครับกลางๆเดือนตุลา นะครับอาทิตย์หน้านี้แหละครับ วันนี้วันที่3แล้วอาทิตย์หน้านี้ก็จะเริ่มเห็น ช่อดอกแล้วนะครับก็จะเริ่มยิงฟันแล้วนะครับ บ้านผมเอิญยิงแขวนะครับก็จะเริ่มยิงแขวเลยล่ะตอนนี้กำลังท้องแก่สุดๆแล้วนะครับ ท้องกลมดิกเลยนะครับสำหรับตอนนี้ คือเขาจะเริ่มแทงช่อดอกเดือนตุลาประมาณกลางตุลาและเขาจะ เก็บเกี่ยว ประมาณกลางพฤศจิกานะครับของทุกปีนะครับไม่ว่าเราจะปลูกช่วงไหนก็แล้วแต่นะครับในช่วงนาปีเนาะ นะครับเราก็จะรู้วันเกี่ยวนะครับวันเกี่ยวเนี่ยปีที่แล้วผมเกี่ยวประมาณวันที่10ต้นๆพฤศจิกาผมทำอย่างนี้ผมเกี่ยวอย่างนี้ทุกปีเนาะนะครับคือข้าวเนี่ยเริ่มเกี่ยวได้พับพึงจริงๆอ่ะประมาณวันที่10พฤศจิกา นะครับพับพึงนี่เกี่ยวพอดีแบบ พอดีติดเขียวนิดนึงข้าวจะอ่อนนุ่มหอมมาก นะครับแต่ว่าผมทำเมล็ดพันธุ์ไงครับผมทำเมล็ดพันธุ์ผมก็ต้องเอาให้มันแก่เต็มที่สุกเต็มที่ผมก็จะเกี่ยวประมาณวันที่14 15พฤศจิกา นะครับเป็นต้นไปนะครับก็เอานับกันง่ายๆก็คือวันประมาณวันที่กลางๆเนาะวันที่13พฤศจิกาเราจะ กำหนดเป็นวันเกี่ยวเนาะ อย่างแรกเรารู้วันเกี่ยวแล้วนะครับหนึ่งคือเราต้องรู้จักพันธุ์ข้าวสองเราจะต้องรู้วันเก็บเกี่ยว นะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะวิธีการคำนวณว่า เราจะใส่ปุ๋ยรับรวง นะครับหรือการใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายเนี่ยในแปลงนาข้าวเราเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยช่วงไหนนะครับเราจะต้องรู้วันเกี่ยวก่อนหรือรู้อายุข้าวก่อนนะครับซึ่งข้าวไวแสงตัวเนี้ยนะครับมันเป็นข้าวที่ไม่ได้นับอายุ นะครับไม่ได้นับอายุครับเขาจะมีวันที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยฟิกเลย นะครับคือเขาจะเกี่ยวตามอายุ ตามช่วงแสง เขาจะแทงช่อดอกมาตามช่วงแสงที่มันเปลี่ยนไปนะครับพอแทงช่อดอกมาครบ1เดือนปุ๊บเราก็เกี่ยว นะครับแต่อย่างน้อยเรารู้เลยแหละวันเกี่ยวคือประมาณเราตีเอาสักประมาณวันที่13เนาะ13พฤศจิกา วิธีการคำนวณว่าการใส่ปุ๋ยรับรวงช่วงไหนดีที่สุดนะครับเราก็คือจะต้องทำการ เอาเลข60นะครับมาลบ การเก็บเกี่ยวนะครับมาลบวันเกี่ยวพูดง่ายๆ60มาลบวันเกี่ยว เรารู้แล้ววันเกี่ยววันที่เท่าไหร่เรา กะประมาณคร่าวๆด้วยกันเนาะเลขตรงกลางคือ13พฤศจิกายนนะครับ13พฤศจิกายนนะครับ13พฤศจิกาเราเอามาลบ60ครับ13พฤศจิกาลบ60ก็ลบประมาณ2เดือนเนาะตีคร่าวๆไป2เดือนนะครับก็จะถอยไปนะครับ 13 ตุลาก็จะเป็น30วันเห็นไหมฮะ ถอยไปอีกเดือนหนึ่ง13 กันยาก็จะเป็น60วันแล้ว เรารู้เลยนะครับ ทำไมต้องลบเลข60อายุข้าวลบ60เท่ากับ ระยะการแตกกอสูงสุดของข้าวพันธุ์นั้นๆนะครับ น่าน59ก็เหมือนกันครับ น่าน59เกี่ยววันที่13พฤศจิกาลบออกมา60ก็จะได้ประมาณวันที่13กันยา13กันยานี้เป็นวันที่เป็นช่วงที่ข้าวน่าน59เบอร์18ตัวนี้ หรือเบอร์17ด้วยก็แล้วแต่เนี่ยแตกกอสูงสุด นะครับเขาจะไม่หยุดเขาจะหยุดการแตกกอที่จะเริ่มออกด้านข้างแล้วนะครับเขาจะเริ่มทำการสะสมอาหาร แล้วนะครับเขาจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการตั้งท้องแล้ว นะครับช่วงประมาณวันที่60เนาะ มันจะไม่เจริญออกด้านข้างแล้วอ่ะต้นข้าวนะครับเขาจะเจริญออกด้านตรงแล้วทีเนี้ยนะครับเขาจะเริ่มยืดนะครับจะเริ่มไปทางตรงและเขาจะไม่ออกทางข้างแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรารู้ ระยะการแตกกอสูงสุดของข้าวแล้วทีนี้ทำยังไงครับ ให้บวกไปอีก10วัน นะครับ ให้บวกไปอีก10วัน นะครับ ท่านก็จะได้วันที่ท่านจะต้องใส่ปุ๋ยรับรวงข้าว ให้มีประโยชน์สูงสุด ถ้าเป็นน่าน59เบอร์18นี้นะครับก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ฮะ เรามาคิดช่วยกัน วันที่แตกกอสูงสุดของน่าน59คือ13กันยาเนาะเราคุยกันเมื่อกี้นี้นะฮะอันนี้คือเลขประมาณนะครับโดยประมาณ13กันยาบวกไปอีก10วัน ก็คือวันที่เท่าไหร่ฮะ ก็เป็น23กันยา นะครับก็จะได้วันที่เราจะ ใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายเป็นปุ๋ยรับรวงข้าวครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะให้ข้าวนำอาหารเนี่ย ที่เราให้ไปในรอบสุดท้ายเนี่ยไปสะสมเป็นเม็ด นะครับเป็นเม็ดเป็นรวงข้าวต่อไป นะครับเพราะอะไรเพราะข้าวเขามีการตั้งท้องทั้งหมด9ระยะนะครับ ข้าวมีการตั้งท้องทั้งหมด9ระยะเหมือนคนเลยฮะคนก็ตั้งท้อง9เดือนข้าวก็ตั้งท้อง9ระยะเหมือนกันนะครับเขาไม่ได้นับเป็นเดือนไม่ได้นับเป็นวัน นะครับ การใส่ปุ๋ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะรับรวงข้าวคือให้ใส่ช่วงที่ข้าวเขาท้องไปแล้วเนี่ย ในช่วงที่3ถึง5 3ถึง5ก็คือวันที่เก็บเกี่ยว ลบไป60แล้วก็บวกไปอีก10นะครับ ก็จะได้วันที่23กันยา โดยประมาณนะครับโดยประมาณไม่ต้องไปฟิกไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะฮะให้รู้ว่าช่วงประมาณวันที่20กว่าๆเนี่ยกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่ควรจะหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับในข้าวเหนียวน่าน59ได้แล้ว นะครับ ก็คือประมาณกลางถึง ปลายเดือนกันยา นะครับถ้าช้าไปกว่านี้มันก็จะช้ามันก็จะไม่ทัน แต่ถ้าเร็วเกินไปใส่ต้นกันยาใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่ถามว่าต้องดูข้าวด้วยนะครับข้าวเรายังเขียวอยู่ไหม นะครับถ้าข้าวเราไม่แสดงอาการขาดอาหารยังใบเขียวตึบอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งใส่ บวกไปก่อนรอไปก่อนจนกว่าใบสีของข้าวเนี่ยจะเริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลืองเริ่มมีอาการเขียวอ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยครับเริ่มเขียวอ่อนอย่างเงี้ยอันนี้ให้ได้ นะครับให้ได้ อันนี้คือเทคนิคการให้เนาะ เรารู้แล้วนะฮะว่าการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับควรให้ในช่วงประมาณวันที่20กว่าๆของเดือนกันยา นะครับให้ในช่วงนี้ข้าวจะนำเอาปุ๋ยที่เราให้เนี่ย ไปสะสมอาหารได้ดีที่สุด นะครับปุ๋ยรับรวงสำคัญนะครับเพราะว่า มันจะเอาไปสะสมเป็นเม็ดแป้ง เมล็ดข้าว รวงจะสั้นจะยาวน้ำหนักจะดีไม่ดี อยู่ที่การใส่ปุ๋ยรับรวงเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องให้ความสำคัญตรงจุดนี้นิดนึงนะครับก็ถือว่าผมก็มาแลกเปลี่ยนนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องเชื่อสิ่งที่ผมพูดทุกคำทุกอย่างเสมอไปอยากให้เราไปทดลอง ปรับประยุกต์แล้วก็สังเกตเรียนรู้กันไปนะว่าเราใส่ปุ๋ยรับรวงในแต่ละช่วงของเดือนเนี่ย นะครับช่วงไหนมัน work สุดแล้วให้เราเก็บข้อมูลแล้วก็สังเกตไป นะครับสำหรับผมก็มาแลกเปลี่ยนในประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเนาะ นอกจากวันเวลาแล้วนะครับนอกจากช่วงเวลาที่จะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวที่เหมาะสมแล้วเนี่ย เราจะต้องดูข้าวเราด้วย ไม่ใช่ว่า23ปุ๊บ ถึงวันที่23ต้องให้ตามหลักต้องให้ไม่ใช่นะครับ ให้เราดูความสมบูรณ์ของข้าวเราด้วย ถ้าข้าวเรายังใบเขียวสดเขียวทึบเขียวมึนอยู่เนี่ย เขียวเข้มอยู่เนี่ย ให้ชะลอไปก่อนนับไปก่อนอีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาดูใหม่ แต่ข้าวเราใบสีเขียวจางลงอ่ะเราค่อยให้อาจจะเลยไปนิดๆหน่อยๆนะครับเป็น25 28 30 กันยาเนี่ยก็ยังพอได้ถ้าข้าวเรายังเขียวอยู่นะครับ มันอยู่ที่เราดูแลข้าวมายังไงบ้างเราให้ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วบ้าง เนาะอันนี้ก็1นะครับก็เพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งก็คือ ให้ในขณะที่ข้าวเรานะครับออกอาการขาดปุ๋ยนิดนึง นะครับอันต่อมาคือการหว่านปุ๋ยเนี่ย แนะนำให้เลยนะฮะว่าจะต้องหว่านน้ำแห้ง นะครับน้ำน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นะครับอันต่อมาก็คือพ่นฮอร์โมนพ่นธาตุรองธาตุเสริมบ้าง สลับกับปุ๋ยเม็ดบ้าง นะครับเพื่อที่จะให้ข้าวเราได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่เพื่อที่จะนำไปสร้างเมล็ดได้เต็มที่ นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาแลกเปลี่ยนให้กับ FC ทุกท่านได้ชมเนาะนะครับก็ถือว่าไปลองเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรไปลองพิสูจน์นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องชาวนาได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ